บาท
โอ้ครับพี่น้องบ้านนี่เด้อผม พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเต่าเราหลานครับแขกผู้มีเกียรตินะครับเมื่อนี้ผมพามาเบิ่งวัวงามนะครับเด้อ วัวพันธุ์งามครับมาเจ้าของเพิ่นได้นี่เบิ่งกำลังอยู่ไกลนะครับ ครับสวัสดีครับพี่เชยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เด็กว่างามเลยพี่เชยไหม นะครับเนาะ โอ้นะครับนี่ วัวตัวงามเป็นพันธุ์งามนะครับ นี่นะครับโอ้ผมเลย ตัวแบบงามเลย ซื้อพันธุ์รางใดล่ะยังเชยนี่ซื้อพันธุ์มัน
โอ้ยซื้อมันซื้อว่าแบบ ผมแบบบักพบ
โอ้นั่นล่ะหมายถึงว่าเป็นพันธุ์ของอย่างของบรามัน
ผมเป็นบรามันสามสายพันธุ์เนี่ย
บรามันสามสายพันธุ์
มันมีสามสีไหมก็จะว่าสามสายพันธุ์
<laughs> โอ้บรามันสามสายพันธุ์นั่นบ่
แมน
อ๋อนะครับเนาะ สามสายพันธุ์นะครับเนาะตัวแบบสุดไงนะครับเนี่ยเนาะ เอาเป็นได้ไหมได้ไหนว่าตัวนี้
โอ้ยผมซื้อมาแต่โอ้ยตะลอยเอ็ด
ซื้อมาโดนเป็นไงล่ะ
เดือนยังก็เสีย เดือนสามน่ะ เกี่ยวเขาแล้วนี่ ง้อเขาก็ได้2 ปีกว่านี่
โอ้ไปเห็นมาทีนี้ไปเห็นมาก็เลยเอามา
ที่เขา3 ปี
เลยอยากได้ซื้อเอามาเลยว่าสมัย โอ้ครับบัตรเอา ตอนซื้อมาครั้งแรกราคาหลายปันใดกว่านี้เชื่อนี่
ผมซื้อมา60,000 กว่าผม61,600
โอ้60,000เนี่ยเนาะ60,000นะครับเนาะ ตอนมานั่นเอามากับ มา ขุน มาเลี้ยงเอาบาทนี่
มาเลี้ยงเอา
โอ
เขาก็เสื่องได้เขาก็เสื่องเป็นเขาก็ผสมได้20
้
แม่นี่ล่ะ
20แม่เนี่ยเขาก็แสดงว่าเขาก็ได้ปีนี้เจ้าสนะ
นั่นแหละมันถึงว่าท่านออกก็โตอยู่
โอ
ว่าท่านเห็นลูก
้ เอาย้ำเขามาเสื่องแบบไหน
มันก็ขึ้นเชิงรถแล้ว
พอหมายเขามาเลยเขาต้องไปหาเขา
เขาเอาจูงมาหา
โอ้เขาจูงมาหาเนาะครับเนาะ โอ
จูงมาหาเอง้
นะครับเนาะ
อันอยู่ใกล้ก็จูงไปอยู่
ก็บริการแถวบ้านเฮาเนี่ยเนาะรอบ้านปลาโดแล้วน้องพ่อแล้วอย่างนี้ใกล้ๆใกล้ๆนะ
บริการตะวันเขานี่ล่ะ ใกล้ๆนี่ล่ะ
โอ้ บ่มีรถมีหยังไปส่งไปหยังตัว
บ่มี
มากับเสื่องเลยเนาะครับเนาะมีขอบมีหยังตัวเรียบร้อยหมายถึงว่า
คอกอยู่
คอกหมองเสื่องมันไหม
บ่เฮ็ดบ่บังคับสัตว์
โอ้
ผู้ใดมาตัวไหนมาขึ้นโคมมันโลด
โอ้วิธีการ
ขึ้นโคมมันจะเทือกให้
อ๋อ ครับผมเอา วิธีการเลี้ยงดูมันเลี้ยงแบบใดบ้างนี่ใช่
โอ้ยเลี้ยงธรรมดานี่ล่ะคือบ้านคือเมืองเขาเลี้ยงเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังนี่ล่ะ
เอาหญ้าให้กินธรรมดานี่มันบ่
บ่ได้มีหัวหอกอาหารเด้
โอ้บ่มีเลี้ยงแบบธรรมชาตินะพี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะนี่ว่าเป็นธรรมชาติบ้านเฮานะครับเด้ออุดมสมบูรณ์ดีปลูกหญ้า
เออ หญ้าปลูกไว้อยู่แต่ว่ากันยามบ่มีก็เกี่ยวนั่นน่ะหญ้าเห็น
โอ้นะครับเนาะหญ้าอยู่ใกล้นี่ครับเนาะ เอาไปเลี้ยงข้างนอกข้างหยังเป็นยังไงบ่เอาไปข้างในไปหน้าไปให้ไปหน้าจูงไปใกล้ๆเนี่ยไปเถอะบ่
บ่แล้วจูงลามใกล้ๆนี่
โอ้หรือส่วนมากไว้คอกเลยสินี่ ส่วนมากไว้คอกเนาะโอ้งัวพันธุ์ดีนะครับเนาะพี่น้องเด้อ ถ้าต้องการจะได้งัวพันธุ์สามสายพันธุ์งัวบรามันนะครับแดงงามอย่างนี้นะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับเด้อเราใกล้ๆ นะครับนำมาบริการเลยครับเด้อนี่บ้านพ่อใหญ่เชยนะครับเนาะเทพา บ้านปลาโดหมู่ใดก่อน หมู่13นะครับเด้อ นะครับตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อเข้ามาสอบถามมานะครับเด้อครับผม เอาบ้านนี่พ่อใหญ่ ขายบ่บ้านนี่
บ่ทันจะขายยังหักมันอยู่
ยังหักมันอยู่ โอ้นะครับ เดี๋ยวนี้พ่ท่านเห็นลูกมันนั่นบ่ เอาพ่ท่านเห็นนะครับถ้าอยากขายคิดว่าจะขายหลายบันไดนี่ครับนะครับมีผู้อยากซื้อแต่กับผม ไล่สดไปนี่ อ๋ออยากมาเบิ่งอยากนั่นที่ก่อนเนาะ
เที่ยอยู่
มาเบิ่งลูกมันที่ก่อนเนาะ นะครับเอาบ้านนี่เสื่องบ้านนี่ เสื่องมันเท่าใด มาละพัน
มันละพันหนึ่ง
รับประกันจังไดบ้านนี่
บ่ได้รับประกันบ่ติดกระเซยให้
เสื่องจนหมายถึงว่าเสื่องจนติด
จนติด
อ๋อมีบางหม่องผมไปถามเบิ่งว่า ผมเสื่องให้สองเทื่อ ถ้าเสื่องสองเทื่อบ่ติดก็แสดงว่าบ่เป็นน้ำง้อผมแล้วเป็นน้ำง้อท่าน นั่นเป็นน้ำง้อแม่ว่าท่านว่าบ่เป็นน้ำง้อเถิกเด้ โอ้บ่ค่อยได้ลำแม่นบ่นี่ โอ้นะครับเนาะว่าตัวงามเนาะว่างามพี่น้องบ้านเอาเบิ่งได้ครับเด้อ เพิ่นบ่ขาย ของ พ่อใหญ่เชื่อนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องอยากมาเสื่องนี่หมายถึงว่า ถ้าเสื่องบ่ติดเสื่องให้จนติดถ้าเกิดว่างัวแม่ท่านบ่เป็นปัญหางัวแม่ท่านเป็นงัวหมันจังซี่นะครับเนาะมาเสื่องแล้วบ่ติดจังซี่ก็ เขาก็รับประกันให้หมายว่าจะเสื่องนะครับเนาะ โอ้นะครับเนาะ
มันหาว มันบ่ได้เสื่อมเรื่องสวนล่ะ
ว้าย มันเป็นคือกันกับคนอยู่บ่ได้ยังไง
ก็คนล่ะกันบ่ได้เสื่อมมันก็หาวอยู่เด้
เอามื้อนี้บ่ทันมีบ่นั่นบ่นี่บ่ทันมีผู้มาติดต่อบ่นี่
บ่
หมายถึงว่าอันมาติดต่อเสื่องนี่ไหม
ขอเถอะ
มีผู้มาเอามีง้อแม่มาติดต่อหรือยัง
บ่ท่านมีพ่อแม่มาติดต่อ
โอ้เป็นอาทิตย์แล้วครับเนาะเอาพี่น้องเด้อเบิ่งในคลิปนี่นะครับเบิ่งในคลิปผมแล้วไผต้องการมาเด้อมาเดินบันประดูนี่แหละครับเนาะงามๆเพิ่นบริการให้ ครับมาติดต่อแล้วครับเด้อที่บันประดู ครับ ว่าพวกอื่นจะใส่ของว่าที่มันเป็นหมู่มันน่ะ แยกต่างหากว่าได้ไปบ่แล้วมาเลี้ยงน้ำกันแม่นบ่ เพิ่นแยกต่างหากพวกนึงก็แยกอีกมีคอกนึงเพิ่นแยกไปไว้ต่างหากนะครับเนาะว่างามๆเลยนะครับเนาะ โอ้เอามาร่วมกันไว้เนี่ยเนาะก็จะเป็นพันธุ์งามนะครับเด้อ นะครับ โอ้เพิ่งเรื่องว่า เรื่องว่างามอยู่ตัวนี่พ่อใหญ่เชยนี่ไหม ต้องการนะครับเด้อต้องการผสมต้องการผสมนะครับ บ่ต้องการขายทีโอ้เนาะถ้าขายคิดว่าจะขายหลายปานใดกว่าขายนี่ โอ้ 80,000 เขามาให้เรา 80,000 ว่าสันว่าเดี๋ยวนี้บ่ขายจากเบิ่งแต่ลูกมันว่าสันว่านะครับเนาะ เอาติดตามนะครับเดี๋ยวผมติดตามบางงามมาครับพี่กับน้องครับผมเอาขอบคุณครับติดตามครับ